Aleix Espagaro เจ้าของหมายเลข 41 ของทีม aprilia Racing ประกาศ retire หลังจบฤดูกาล 2024 นี้ หลังจากเข้าร่วมการแข่งขัน motogp มานานถึง 20 ปี อเล็กซ์เข้าร่วมกับทีม aprilia Racing ในปี 2017 ผลงานสนามแรกเข้าเส้นชัยอันดับ 6 ถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดของ aprilia Racing ในช่วงเวลานั้น ฟอร์มการขี่และการพัฒนารถ Aprilia ตัวแข่งในแต่ละปี ก็พา Aprilia ขึ้นโพเดียมได้ในปี 2021 และในวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2024 ที่สนามคาตาลุญญาประเทศสเปน อเล็กซ์ก็ประกาศ retire หลังจบฤดูกาลปี 2024 โดยให้เหตุผลว่าการแข่งขันที่นักแข่งต้องพัฒนาเทคนิคและต้องโฟกัสกับการแข่งมากขึ้นทุกอาทิตย์ ตอนนี้อเล็กซ์ก็อยากให้เวลากับครอบครัว เพราะครอบครัวก็เสียสละให้กับอเล็กซ์มาตลอด ในตอนที่ให้สัมภาษณ์ ก็มีเพื่อนนักแข่งมาให้กำลังใจ ก็พูดติดตลกว่าสนามบ้านเกิดที่บาร์เซโลนาหวังว่าเพื่อนนักแข่งจะยอมให้เขาชนะในสนามนี้ อเล็กซ์เป็นเหมือนกัปตันของทีม aprilia Racing ที่ร่วมบุกเบิกแนวทางการทำงานและพัฒนารถของทีมมาตลอด และในวันเสาร์ที่ 25 ก็สร้างผลงานเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยการทำเวลาเร็วที่สุดในรอบ qualify เป็นสถิติใหม่ในสนาม และได้ตำแหน่ง pole position และเซอร์ไพรส์ที่ 2 ก็คือรอบ sprint race ที่เข้าอันดับ 1 แบบที่แฟนๆ คาดไม่ถึงทำให้คนดูทั้งสนามดีใจที่นักแข่งสเปนได้อันดับ 1 ในสนามบ้านเกิด ซึ่งใครที่ติดตามการแข่งขันรอบสุดท้ายของ sprint race ก็จะเห็นนะครับว่าอเล็กซ์อยู่ในอันดับ 2 นั้นก็ทำให้กองเชียร์เนี่ยได้เฮกันสนุกแล้ว แต่พอในช่วงก่อนโค้งสุดท้ายเพียงแค่เสี้ยวอึดใจที่คู่แข่งล้มลงไปทำให้อเล็กซ์ได้อันดับ 1 อย่างคาดไม่ถึง ก็ถือว่าเป็นการปิดฉากอำลาสนามบ้านเกิดได้อย่างสวยงามสำหรับอเล็กซ์ เอสปากาโล ส่วนในรอบการแข่งจริงนั้นอเล็กซ์ก็เข้าเส้นชัยในอันดับ 4 ก็ถือว่าเป็นการแข่งที่สนุกมาก เพราะว่าได้พลาดอันดับโพเดียมไปแค่เสี้ยวอึดใจเดียวเท่านั้น ส่วนมาฟริก วิจาเลสในสนามนี้รอบ qualify ได้ตำแหน่ง grid start ที่ 12 รอบ sprint race เข้าอันดับ 8 ส่วนรอบการแข่งจริงเข้าอันดับที่ 12 ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าอาทิตย์นี้ที่สนามมูเจโลประเทศอิตาลีบ้านเกิดของทีม aprilia Racing มาลุ้นกันว่าอาทิตย์นี้ผลการแข่งขันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆกันอีกนะครับ อย่าลืมติดตามในการแข่งขัน motogp สัปดาห์นี้